มือนี่แล้วแต่แล้วแต่ผู้เฮ็ดไปเด้อหาคนเพิ่นก็
เออเบิ่งในตาบ่ติ
อ่าลางคนเพิ่นหาคนเพิ่นก็ถนัดยกแบบนี้เห็นบ่
เออ
หาคนก็ถนัดยกแบบนี้หาคนก็หาคนก็เฮ็ดมือแบบนี้จังซี้
อืม
คันสมมุติว่าเฮาอั่นสมมุติว่าเฮาเฮ็ดสี่สอดเฮาก็หนึ่งสอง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 บ่บัดถ้าเฮาเฮ็ดอันหนึ่งสองสอดนี่บัดเฮาก็เฮ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสิเฮามานับบ่คือกันเด้
อืม
กลับขึ้นมาเฮาก็ ลำนี้เฮาก็ใส่ดิเฮาใส่สุดแล้วบ่ กลับมามันเริ่มจากนี้ เอามาเฮามาเริ่ม
อืม
มันก็บ่แตกต่างกันเพียงแต่ว่าเฮานับบ่เท่ากันซื่อๆ
อืม
เฮ็ดสี่สอดเฮานับสองเที่ยกันเฮ็ดสองสอดเฮานับเที่ยเดียวจังซี้นะ
คอยว่าขึ้นยากแล้วนี่
นี่มือเบิ่งเบิ่งเบิ่งมือวิธีมือเฮ็ดจังซี้
มาขึ้นยากตอนที่ถอดมี จ้ะ
หาคนมันก็ถนัดถนัดเฮ็ดมือแบบนี้บ่เพิ่นก็สิเฮาเฮ็ดได้แล้วเฮาก็ค้างปั๊บไว้นี่ค้างไว้นี่บ่
อืมอืมจ้ะ
เฮาก็เอาเฮาก็เอาคีนมาใส่ คีนมันเฮาก็เอาไม้เสียบไว้นี่ เอาไม้จิ้มแก้วไม้หยังมาเฮาเสียบปั๊บไว้นี่เฮาก็กอปั๊บ บ่คีนมัน คันเฮ็ดคีนในตัว ผู้เจ้าเฮ็ดคีนในตัวเป็นบ่
บ่ทันเคยเฮ็ด
เฮ็ดคีนในตัวที่เบิ่ง
<laughs>
เอาเฮ็ดคีนเอานั่นก่อน
อันโค้งธรรมดาจะผ่านโลด
เสียบฟาด
อืมเสียบขาดเนาะ
เสียบหนีไว้เลย
อันนี้คีนในตัวมันสิคันคีนธรรมดาเฮาเอาเฮาเอามาจากเฮาเอามาจากหลอดบ่เฮาเอาหลอดเอาคีนมาจากทางอื่น
เงียน
แต่ว่าอันนี้คีนในตัวเฮาเสียบไว้นี่
อืม
แต่อันนี้คันเฮ็ดสุดมันก็เฮาก็เสียบได้ข้างนั้นข้างนี้บ่อันนี้เฮ็ดบ่สุดสมมุติว่าเฮาเฮ็ดน้อยลำจังซี้ เฮาก็หาแนวมามัดไว้นี่
มีเศร้าหารับต้น
โอ้ยเจ้าหาแล้วมันมีไหมตั้งแต่แม่ต้องเฮ็ดมีไง
มี
เนี่ย
มีสี่สิบ
อืม
เฮาเฮ็ดเท่าใดก็ได้หมดล่ะแต่ว่ามัน เฮาก็ได้หาแนวมัดไว้บ่ซั่น
จ้ะ อยากมัดไว้
บ่ได้
เอายางมัดไว้หยังมัดไว้แล้วแต่เฮาว่าไป
อืม
บ่อยู่ แล้วก็ไอ้ที่กอให้เจ้าเบิ่งว่ามันฮอดมีก็กินได้ตัวเนาะ กอปั๊บทางนี้แล้วเฮาก็เอาเสียบมากอปั๊บทางนี้บ่
เออ
กอปั๊บทางนี้แล้วเฮาสิเริ่มต้นทางนี้เด้เฮากอแล้วเฮากอทางนี้แล้วเฮาก็เริ่มไปเริ่มไปเริ่มไปสุดทางนี้แล้ว สุดทางนี้แล้วเฮาก็กอปั๊บทางนี้เฮาก็มาเริ่มทางนี้ บ่เข้าใจต้อง
จ้ะ มิดตึบ
เออ คันบ่คันบ่กอใหม่บ่เข้าใจดอก ข้อยก็เข้าใจยาก คันสิเว้าซื่อบ่เข้าใจดีบ่เฮ็ดเบิ่งบ่ เออต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
เพราะว่าก็คิดอยู่ เฮ้ยลังกาสี เป็นไรสุดเนาะ
ฮอด ฮอดแล้วจั่งเว้า
เบิ่งข่อยดูบ่เบิ่งไลฟ์สดข่อยบ่ เบิ่งก็กดไลค์จังซี่นะที่รู้ว่ามันสุดแล้วมากินได้สุดแล้วเฮาปอปรับทางนี้แล้วเฮาก็มาปอปรับทางนี้ แล้วเฮาก็เริ่มต้นทางนี้ดีบัด ทางกินมันบ่เฮาก็เริ่มนับทางกินมันแล้วบ่ เฮ็ดคือกันหมดแหละกับหมู่เจ้าเฮ็ดธรรมดาเพียงแต่ว่ามันแก้จังซี่
คล้ายๆเฮาคนนั่นเสียบขาดนะเจ้าขาดจังซี่
เออที่เราไป
เอาคนมาคนมา สุดทางนี้แล้วบ่ สุดทางนี้แล้วเฮาก็ ปอปั๊บปอปั๊บใส่หม้องเก่าบ่ปอปั๊บทางนี้เฮาปอปั๊บทางนี้
เอาเริ่มมาสิเก่า
เริ่มทางมันเฮาต้องเริ่มทาง คันคันผู้ใดถนัดเริ่มทางนี้ก็เริ่มทางนี้ แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดไผเด้ถนัดไผถนัดมันบางคนก็เริ่มทาง เริ่มทางนี้ก็ได้เริ่มทางนี้ก็ได้จังซี่นะ เราต้องเริ่มจากทาง
ผมพ่อมีเฮาซื้อเมียนเป็นจังซี่เนาะ
เออมันเป็นทรงไว้เนาะ
เป็นต้องเวลาเวลา
เขามาซื้อเบียร์สีถาดสิได้มีก็ดิ
เวลาเฮาปั่นก็ปั่นง่ายบ่
นี่ เออปั่นกับปั่นง่ายเวลาเวลาเฮาปั่นได้แล้วบัดเวลาสิเฮาก็เอา เชือกฟางมามัดหม้องนี้ไว้กับหม้องนี้ไว้
อืม
มันจั่งค่อยสิยามเฮาไปย้อมมันมันจั่งเฮาจั่งค่อยสิรู้ว่าหม้องนี้เป็นหินแม่นบ่
แม่น
มันจั่งค่อยสิบ่ยุ่งกันเวลาเฮาไปปั่นหลอดเฮาก็เอานี่ไป เวลาไปปั่นหลอดเฮาก็เอานี่ไปใส่ขากรงไว้ข้างนั้นข้างนี้เห็นบ่
แม่น
เวลาปั่นปั่นไปง่ายเลย เอาเอาหม้องที่เฮางะไปใส่ขากรงไว้เห็นบ่นี่ก็งะไปใส่ขากรงข้างนี้ไว้ ปั่นปั่นง่ายก็หินธรรมดา ปั่นหลอด เฮ็ดเบิ่งบ่
บ่ล่ะจ้ะ
ปั่นบ่
เอาเข้าใจแล้วแป๊บเดียว
เข้าใจยืนบ่
แต่ว่างาม
แล้วผู้สิเฮ็ดเป็นเฮ็ดแป๊บแป๊บเดียวก็เข้าใจ อาคนมันก็มาหัดปั่นมือเป่าเล่นจังซี่ อาคนก็ถนัดปั่นแบบนี้เห็นบ่
เออ
เฮ็ดไปมาก็ปั่นแบบนี้ มือวิธีปั่นอาหางคนก็ปั่นชนะเฮ็ดแบบนี้
นั่นล่ะ
แต่ว่าเขาก็ยับไปยับมาล่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นี่เด็กเขาก็เปิดเบิ่งอยู่นี่ เบิ่งเพลงเจ้าอยู่นี่
เออ
นี่เด็
เวลามันมี
นี่เด็
กดไลค์ให้จักเที่ยบ่
ยกโผนแล้ว
ขอบคุณหลายๆ
บ่ได้กดไลก์แต่ยกโป้ซื่อ
ยกโผให้มา
เด็ด
ว่ากันได้กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้ว
กินมาแล้วป้า
แล้วยากดอก ก็สิหัดปั่นซะก่อนแหล้วนี่หัดมือเป่าเด้อ
เออ
มาหันนะเพาะ
แล้วนางคนก็หัดมือเป่า
ปล่อยเป็นผู้มัด
นี่จอยผู้ใดคนก็สิได้นางโต๊ะ
แต่ว่า แต่ว่าห้างคนกันอันว่ายืนเอาคือเจ้าที่ขนาดขนาดนี้
โอ้ยืนแล้วมีแนวปั่นอยู่เนาะมันยืนเจ็บขายัง
เอานั่งโต๊ะเสียเนาะ
อืม
ตัวเขาก็
นั่งเฮาก็จ้ำไปเรื่อยๆแม่นบ่
เออเดี๋ยวเขาเขาบ่ได้เบิ่งพุ่นเขาเบิ่งนี่นะ
อืม เอาบ่ได้เบิ่งในมือเอาเบิ่งในผีไปเรื่อยๆอืม
เอาจำแต่รอบไปซื้อเนาะ
คันอยากได้หลายลำก็ยับเข้าที่เก่าๆขีดเอาไหม
เอาหลายตาม
ขีดเอาไหม
บ่กล้าเฮ็ดหลายลำดอก
ไปสั่งสี่สิบนี่ละ
ฮะ
สี่สิบกว่านี่ละ
ตัว สี่สิบกว่าพอดีอันนี้มันพอดีสี่สิบเก้า
รุ่นนี้ละ
ปั่นไปเลยตาเฮาก็ยับมาเรื่อยๆเฮาได้พอนี่แล้วอืม
ตาม เออ เดิน
เออ นี่ผู้นี่คล่องว่ะนี่
เอาหาแต่ปั่นไว้มันบ่ทันคล่อง
มันปั่นได้อยู่เถอะตายซึม
ปั่นได้อยู่พุ่น
ตา
ขีด
เบิ่งอันนั้นตาพุ่น
ตา ตาไปละตามลายน้ำตัวนี้ละ อันนี้มันสิปั้นได้อยู่
พี่เฮาอยู่ในอันมือพี่
มือเฮานี่สิ
มือเฮานี่ต้องนับในใจ
ได้บ่
ปล่อยปั่นข่อยข่อยเป็นผู้มัด
หนึ่งสอง หนึ่งสองไปเรื่อยๆนะ
อาลังคนทางคนรับจ้างปั่นอย่างเดียว
อืม
อยู่ในบ้านปั่นปั่น
แม่นอยู่ผู้นั้นเก่งรับจ้างปั่นอย่างเดียวคือว่าล่ะ
ซุ่มทางซุ่มทางอันซุ่มทางใส่ภูมิมาเอาไปอันนี้แล้ว
จะได้เอาตัวเข้าพี่เด้
เพิ่นไปผัวเพิ่น
ฮะ
เพิ่นบ่เคยมีอันนี้อย่างอันเพิ่นมาเอาแล้ว
เป็นหยัง
สี่โล
เพิ่นไปให้ผัวเพิ่นเฮ็ดขายได้ขายดีดี
พ่อข่อยก็เฮ็ดเป็นเราเสียแล้วเราว่าไปหามานะกูเฮ็ดให้แล้วว่า
อืม
เราเฮ็ดเป็นคือกัน
อ่างคนคันเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมดล่ะ
เฮ็ดเป็นข่อยก็ว่าสิเฮ็ดเป็น
บ่มันก็เอาไว้นอกอยู่แล้วเนาะแม่นบ่
ก็บ่เฮ็ดมันเฮ็ดยากเนาะ
ฮะ
บ่มันว่า บ่ก็อยู่นอกแล้วเหรอ
รออยู่ใน
เข้าในบ่
รออยู่ใน
โอ้ย
เอาใจผิด
ลืมตัวลืมใส่ผิดดิ
รออยู่ใน
จำพ่อ ของคือบ่ออก
เอามัดติดเลยเนาะ เอามัด
บ่นี่มัน
บ่บ่ได้เกี่ยวกัน
ใส่ฝ่ายเกี่ยวใหญ่มันก็บ่ออก
เออ
เนี่ยเนาะ
แต่ก็พาเจ้าเฮ็ดไปตามนั่นแหละใส่ผิด
ผู้เรื่องห้องมัดแล้วก็ดิ
ได้หมดเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยคนก็มาเอาไปเรื่อย คนก็มาเอาไปเรื่อยแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เอ้าเมียคนสิมาเบิ่งตัว
โอ้ยเขาสิเฮ็ดเลียนแบบนั่นแหล้ว
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดขายบ่เขาเฮ็ดเป็น
เฮ็ดขายได้บัดนี้
ทางชัยภูมิมาเอาไปแล้วไปให้ผัวเฮ็ดขายไหม
เบิ่งก็สิ่งนี้ล่ะ
เพิ่นทางเพิ่นบ่มีเห็นบ่เออโอ้ยยายรัดขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เอาตัวอย่างให้เบิ่งพะนะ
โอ้ เอากับผัวเฮาเฮ็ดให้ก็ได้เสื้อ
เออ
ขายเนาะ
นี่ล่ะส่วนมากเพิ่นมาเอาไปเดียวพ่อได้เป็นเบิ่ง
นี่ก็
ไม่
ตัวอย่าง
บ่เฮ็ดขายว่า
เฮาแฮงบ่อึด
โอ้ภาษาไม่ดูหลายแต่เฮ้ยอยู่เฮือน
เฮ็ด
เออ
แล้วใส่เหล็ก
บ่นี่แหม่ขามันแหม
นี่บ่
เบิ่งตัวอย่างเทิงเหล็กเทิงอันนี้พร้อม เพิ่นเฮ็ดขายโอ้ยเพิ่นได้เงินดี
ก็ต้องวัดเด้
แนวทางเพิ่นบ่มีเนาะเพิ่นมาเอาตัวอย่างไปแล้วเพิ่นเฮ็ดขาย
ทั้งทั้งทั้งมุกดาหาร เป็นจังบ่เป็นจังซี่
อันเด็กน้อยนึงมาโรงเรียนมา
ลูกปั้นบ่
โรงเรียนอยู่บ้านหมู่ลูกข่อยล่ะ เอามาให้อัน นางบ้านตัวมีมาทั้งสกลนคร มีอยู่แม่เดี๋ยวหนูมา มาให้เป็นบ้านหมดนี่